ถ้ามาถึงถนนคนเดินอุดรไม่ได้ทานปอเปี๊ยะออนซอนเหมือนกับมาไม่ได้ถึงถนนคนเดินอุดรนะคะ
หยิบได้เต็มที่เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
หยิบได้เต็มที่หยิบบ่อันโจใส่ถุงส่งเจ้าของเมื่อน้ำก็ได้จ้าบ่ยากกันถุงมันหน่อยก็เอาหลายถุงได้นะ
ปาด 20 ชิ้นนะถึงจะเอาไปทอดเนาะ
ถึงไม่พอขายนะ นี่เลย โอ้โห
ตัวนี้เป็นไส้ปอเปี๊ยะนะครับ ถุงนี้ประมาณกี่กิโลครับถุงนี้4 กิโลครึ่งนะครับโอ้โห
กิโลครึ่งจะขายได้เงิน 1,200 บาท
ครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ แป๊บเดียว
เพราะว่าเราก็ต้อง
สวัสดีครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดอุดรนะครับก็เป็นถนนคนเดินวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้านนี้นะเขาเป็น ร้านที่ขาย ดีมากๆนะฮะเป็นปอเปี๊ยะทอดนะครับผมบุฟเฟ่ผักด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาขายยังไงนะครับ แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้าน ชื่อร้านปอเปี๊ยะออนซอนค่ะของดีเมืองอุดรมาอุดรต้องมาที่
ครับผม
ยิ่งถนนคนเดินอุดรนะคะ ถ้ามาถึงถนนคนเดินอุดรไม่ได้ทานปอเปี๊ยะออนซอนเหมือนกับมาไม่ได้ถึงถนนคนเดินอุดรนะคะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับทุกคน
ใช่เลยใช่เลยห่อใหม่ๆทอดใหม่ๆเลยค่ะ
ครับ บุฟเฟ่ผักด้วยใช่ไหมครับขายยังไงครับเนี่ย
ใช่ค่ะผักหยิบไม่อั้นเลยค่ะ ชิ้นละหรือตอนละ20 บาทนะคะ
ครับผม
ชิ้นใหญ่ๆโตๆชิ้นจัมโบ้นี้20 บาท2ชิ้นนี้ก็40 บาทค่ะผักบุฟเฟ่หยิบไม่อั้นเลยค่ะ
ชิ้นละ 20 บาทนะครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่ตัวนี้ก็2 ชิ้น40 บาทถ้า3ก็60ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ5 ชิ้น100ไปเลยค่ะ
<laughs> แล้วก็บุฟเฟ่ผักนะ
ผัก บุฟเฟ่ไม่อั้นเลยนะคะ
หยิบได้เต็มที่เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
หยิบได้เต็มที่หยิบบ่อั้นโจใส่ถุงส่งเจ้าของเมื่อน้ำก็ได้จ้าบ่ยากกันถุงมันหน่อยก็เอาหลายถุงได้ได้ลูกละ
ปาด โอ้โหขายดีมากๆนะฮะอันนี้คือเราห่อสดแล้วก็มาทอดกันที่ร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะใช่ค่ะทุกอย่างทำที่ร้านใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
ครับ ผักมีวันละกี่อย่างครับคุณแม่
เราใช้ผักตามฤดูกาลเพื่อลดต้นทุนนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องคลีนสะอาดพริกน้ำจิ้มเราไม่ได้ใส่พริกเราเลยมีพริกหรือเราเรียกว่าลูกโดดให้ลูกค้าสำหรับคนที่ชอบความ
นี่ ครับ อันนี้ก็เป็น พริก ครับผม นี่
แซ่บ
ครับโอ้โหขายดีมากๆนะครับทุกคนดูฮะนี่ลูกค้าหยิบบุฟเฟ่ผักนะเอาจนพอใจเลยนะครับทุกคน
ค่ะหยิบไม่อั้นค่ะ ใช่ค่ะ ขอเชิญนะคะมาถนนคนเดินอุดรหรือมาจังหวัดอุดรจะเจอร้านปอเปี๊ยะออนซอนอยู่ทั่วทุกหัวระแหงของเมืองอุดรเลยนะคะ
โอ้โห ครับผมมีกี่สาขาครับที่จังหวัดอุดร
ที่อุดรถ้าพูดเป็นว่าจำหน่ายกี่ที่นี่มีประมาณ50 สาขาแต่ว่าเราเน้นตามตลาดนัดและตามที่ชุมชนก็คือเข้าถึงมือ
50 สาขา ครับ ตัวไหนเป็นสาขาหลักครับตัว
ตัวสาขาหลักก็คือใหญ่ๆก็คือที่ถนนคนเดินอุดรนี่แหละค่ะ
ที่นี่เลยนะครับ
ค่ะ
ทุกวันศุกร์วันเสาร์เนาะ
นี่คือลูกค้าวันศุกร์วันเสาร์ ค่ะแต่ว่าทุกวันใช่ค่ะลูกค้าเริ่มทยอยมากันแล้วค่ะ
นี่คือลูกค้าใช่ไหมครับ ครับ
ทุกท่านเลือกผักเองตามใจชอบเลยนะคะบุฟเฟ่ผักสดเชิญเลยค่ะ
20 บาทนะครับทุกคนสุดยอดมากนะฮะบุฟเฟ่ผักนะ บุฟเฟ่โคตรผักนะครับ พ่อค้าสวัสดีนะครับผมตอนนี้กำลังทำอะไรครับตอนนี้
กำลังพันปอเปี๊ยะอยู่นะครับผม
ครับ
คือไส้เราก็มีหลายอย่างนะครับ มีทั้งมันม่วง มันเหลือง มันแครอท มีหลายชนิดหลายอย่างครับที่ใส่เข้าไว้ในนี้นะครับ
ครับ
มีแต่รวมธัญพืชนะครับ
ครับตัวนี้เลยใช่ไหมครับตัวไส้เขาเนาะ
ครับผมครับผมไส้นี่แหละครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแป้ง
เป็นแผ่นครับเป็นแผ่นไว้ห่อปอเปี๊ยะโดยเฉพาะ
ครับ ตัวนี้เรา ที่ร้านเรานี่คือทำเองหมดเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ครับผมทำเองครับผม พนักงานจะทำกันเองครับ
ครับ
พันช้าๆให้ดู
นี่ไอตัวที่เอาแต่มานี่คือเป็นอะไรครับตัวนี้
เป็น เขาเรียกแป้งโกกิ
แป้ง
แป้งสาลี่แป้งโกกิเนี่ยนะครับ
ครับ
เอาไว้ติดเพื่อให้มันแน่นนะครับ
เพื่อให้ตัว
เพื่อไม่ให้แผ่นลอก
แผ่นเขาลอกออก
แผ่น แป้งอเนกประสงค์
ครับจะได้ติดกันเนาะจะได้เป็นกลมๆนะ
ใช่ครับแผ่นจะได้ไม่หลุดครับผม เพราะถ้าไม่งั้นแผ่นจะหลุดจะล่อนได้ครับ เวลาเราลงกระทะครับ
ก็เป็นไอเดียการขายที่ดีมากๆนะครับ
ครับผม
คือบุฟเฟ่ผักนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีใครทำนะครับ
<laughs>
ร้านนี้กล้าทำอยู่ร้านเดียว
ใช่ครับ ร้านนี้กล้าทำอยู่ร้านเดียว
ครับ
เถ้าแก่ใจกว้างใจสปอร์ตครับ
ครับผม นี่ครับ ทำได้กี่อันถึงจะเอาไปทอดครับ
ประมาณ20 ชิ้นครับผม
20 ชิ้นนะถึงจะเอาไปทอดเนาะ
ประมาณ 20 ชิ้นจะลงกระทะสักทีนึงเพราะถ้าแน่นเกินแล้วมันจะงอมันจะไม่สวยครับ
ครับก็แสดงว่าลงกระทะต่อครั้งก็20 อัน
ครับประมาณ20
20 ชิ้นนะฮะนี่ครับ โอ้โห
เนี่ยที่ใส่ถุงมือข้างเดียวนี่คือเอาไว้หยิบแผ่นนะครับ ถ้าใส่ถุงแล้วมันหยิบแผ่นลอกแผ่นยากครับ
ครับนี่
แป้งเราจะติดตามขอบๆไว้หน่อยๆนะครับ เพื่อให้แผ่นเขาแน่นเขาไม่ลอก
ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน
ครับผม
นะฮะ
60 80 5 ชิ้น 100จ้ะ
นี่ครับลูกค้านะหยิบผักเองได้เลยนะครับโอ้โห
ครับบุฟเฟ่ผักสดครับผักหยิบเองตามใจชอบครับผม
อ๋อ ก็คือทางร้านนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะกระทะน้ำมันนี่คือใส่กิ๊กเลยนะฮะน้ำมันนี่คือเปลี่ยนใหม่ทุกวัน นี่อย่างที่บอกนะต่อ ครั้ง จะใช้แผ่นปอเปี๊ยะนะครับลงไป20แผ่นนะครับ
20 ชิ้น
20 ชิ้นนะ
ประมาณ20 ชิ้นนะคะ
เพื่อให้ตัวปอเปี๊ยะเขาไม่งอนะครับ ใช้เวลาทอดนานไหมครับ ไม่ถึง5 นาทีนะแสดงว่าตัวนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ นะฮะนี่
เพราะว่าพอเหลืองกรอบแล้วก็โอเค
ที่จังหวัดอุดรนะครับถ้าไปขายตามตลาดนัดนะมีอยู่ประมาณ50ที่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นร้านใหญ่สุดก็จะเป็นอยู่ที่ถนน คนเดินอุดรนะครับสาขาหลักนะครับ
ศุกร์กับเสาร์2 วัน
นี่ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ปอเปี๊ยะทอด20 บาททอดใหม่ๆ
เขาก็จะ เอาไปพักแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ถึงจะเอาขึ้นไปขายได้นะครับ
ปอเปี๊ยะทอดจ้าทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อย
พอขึ้นปั๊บก็ต้องลงต่อเลยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันขายหรือไม่พอขายนะ นี่เลย โอ้โห
เอาลงแบบนี้เลยนะครับ
เอาลงไปใหม่นี้เราคนไหมคะ
20 ชิ้นนะครับ
ยังค่ะยังไม่คนค่ะถ้าคนเนี่ย
ต้องรอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ
ช่วงนี้มันอ่อนตัวเมื่อโดนน้ำมันมันจะอ่อนตัวถ้าเรารีบคนหรือว่ารีบ เอาอะไรไปโดนมันเนี่ยมันจะหักจะงอต้อง มันจะแปร มันจะเปลี่ยนรูปร่างไปตามความร้อนนะคะ เราเลยต้องพยายามทำเบาๆ
อ๋อ
ให้มันอยู่ทรงให้มันอยู่ตัวใช่ช่วงนี้มันอ่อน
ให้เขาเซ็ตตัวก่อน
เมื่อมันโดนความร้อนมันน้ำในน้ำมันเนี่ยมันจะอ่อนตัวมากค่ะช่วงนี้ถ้าเราอันนี้ลงไปมันก็จะ แอนไปตามรูป
ครับ
ก็เลยต้องพยายามทำให้เบาๆที่สุดนะคะ
ก็คือจะให้ลง
เพื่อจะให้อยู่ทรงตัวทรงรูป
ประมาณ20ชิ้นนะฮะนี่แต่ว่าเขาจะทำทุกวันจะดูเนาะ
ค่ะเราจะรู้จังหวะใช่ค่ะจะรู้จังหวะว่าน้ำมันขนาดไหนควรจะกี่ชิ้นนะคะ
เขาจะกะเอาเขาจะรู้จังหวะนะครับ ครับผม
เพราะวัน
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมา6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีแล้วนะครับโอ้
ใช่ค่ะ
6 ปีนี่คือมี50ที่เลยนะที่จังหวัดอุดร
ไม่ค่ะ6เราก็เริ่มพัฒนาจากสาขาเดียวก่อนก็เริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนตอนนี้มี วันหนึ่งเนี่ยเราจะขายอยู่ประมาณ12 สาขา
12 สาขา
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งเรามีวันหนึ่ง12สาขา12 7เป็น84ถ้า7วันนะคะ
ครับ
ก็คือ84สาขาแต่มันจะไม่อย่างนั้นเนื่องจากว่าในบางวันมันจะซ้ำอยู่ที่ตลาดเดิม
อ๋อ
บางนัดก็จะมีวันจันทร์กับวันพฤหัสบางนัดก็จันทร์พุธศุกร์ก็คือเลยประมาณก็คืออยู่ที่50ตลาด
ครับผม
โดยประมาณนะขณะนี้นะคะ
ครับผม
ปอเปี๊ยะทอดนะคะปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ผักสดผักดิบฟรีได้เลยค่ะ
ตัวนี้เป็นไส้ปอเปี๊ยะนะครับ ถุงนี้ประมาณกี่กิโลครับถุงนี้
กิโลครึ่งค่ะ
4 กิโลครึ่งนะครับโอ้โห
ครับ
กิโลครึ่งจะขายได้เงิน 1,200 บาท
ครับเตรียมมากี่ถุงครับวันนี้แบบนี้
10 สาขานี้เตรียมมาแค่10ถุงค่ะก็คือ
โอ้โห
ใน
เตรียมมา10ถุงนะครับเฉพาะสาขานี้นะ โอ้โหแสดงว่าลูกค้าเยอะมากๆนะครับทุกคน
วันละ60 โลถึงไส้ใช่ไหมคะ
นี่
เฉพาะที่นี่นะครับ
เฉพาะที่นี่นะ
อ๋อวันนี้ก็มีไปทางหนองวัวซอ หนองวัวซอก็มีนะครับวันนี้
ครับถ้าเป็น แผ่นปอเปี๊ยะนะครับวันนี้ถ้าเป็นนับเป็นแผ่นกี่แผ่นครับวันนี้ ประมาณ
หนึ่งถุงประมาณ60แผ่น
1ถุงประมาณ60แผ่น
10ถุงก็อยู่ที่600แผ่น
600แผ่น
ประมาณ600
ครับผมนี่ฮะ
รับตามตลาดต่างๆตลาดประจำต่างๆ
นี่ครับห่อไม่ได้หยุดนะครับ
เมื่อก่อนนี้จะอยู่ที่70ครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ60แผ่นเพราะว่าเราทำให้ชิ้นใหญ่ขึ้น
เอาทำให้ใหญ่ขึ้นนะ
ครับทำให้ชิ้นใหญ่ขึ้น เพื่อไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับ
ครับ
เพราะว่าพอจากเมื่อก่อนนี้เราขายอยู่15 บาทเนาะ ทีนี้คือแผ่นขึ้นราคาน้ำตาลขึ้นราคา เราก็เลยต้องปรับขึ้นราคามา แต่ว่าเราก็ทำให้ชิ้นใหญ่ขึ้น
ทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ก่อนนี่คือขาย15 บาทตอนนี้20 บาทนะครับทุกคน
ใช่ตอนนี้เป็น20 บาทแต่ว่าเราทำให้ชิ้นใหญ่ขึ้น
ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยผักบุฟเฟ่ต์เลย
นี่เราก็จะลด จำนวนแผ่นลงมาจาก 70 เหลือที่ 60แผ่น
นี่นะครับ
ค่ะหนูเลือกเอาผักตามใจชอบเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ แป๊บเดียว
เพราะว่าเราก็ต้องทำเวลาเพราะว่าลูกค้าเรา
ทำเวลา นะครับ
ก็มันก็จะพอดีสุก
ก็คืออย่างที่บอกเลยนะคะ ไม่ได้พักเตาไม่ได้พักกระทะนะคะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นปั๊บลงขึ้นปั๊บลงนะคะ เพราะขนาดขายสองฝั่งนะ
ยังแทบไม่ทัน
ขึ้นสองฝั่งขายแทบไม่ทันนะคะใช
ยังแทบไม่ทันเลยนะครับ
่
ปอเปี๊ยะทอดนะจ๊ะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ต์ผักสดผักหยิบเองตามใจชอบเลยนะคะ
เลยแท่งใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ
20 บาท
ลงไปแล้ว
บางทีคนพับไม่ทันนะ มีนะ
พับคนเดียวนะ
บางทีคนพับก็พับไม่ทันนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา
พับทีละหนึ่งทอดทีละ20นะคะ ไม่ทันแน่นอน
นี่เผื่อมาให้นางชิมนะคะ ต้องสัมผัสด้วยตัวเองนะ ถ้างั้นเล่าไม่ถูกนะ
ค่ะสองเรียบร้อยจ้ะ40จ้ะ
ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆ
ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่จ้า
ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ต์ผักสดจ้า3 ชิ้นเรียบร้อยนะคะจัดผักเสร็จเชิญหยิบสินค้าด้านนี้เลยค่ะ
เท่าไหร่
ลูกสาว2 ชิ้นนะ40 บาทจ้ะลูก ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ต์ผักสดผักหยิบเองตามใจชอบเลยนะจ๊ะ ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ผักสดค่ะ ปอเปี๊ยะทอดชิ้นละ20 บาททอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ผักสดผักหยิบเองได้เลยนะจ๊ะ น้ำจิ้มไม่ได้ใส่พริกนะคะ ลูกค้าชอบเผ็ดหยิบพริกได้เลยนะจ๊ะหยิบลูกโดดได้เลย3 ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ60 บาทด้านนี้จ้า2 ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะลูก
นี่นะครับลูกค้านะหยิบผักนะครับบุฟเฟ่ผักนะหยิบเองได้เลยนะครับ
ลูกค้าเลือกผักตามใจชอบเลยค่ะ
สุดยอดมากนะครับเอาที่พอใจนะครับ
ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ผักสดจ้าผักหยิบฟรีได้เลยจ้ะ ปอเปี๊ยะทอดนะจ๊ะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อย
อย่างที่บอกนะครับทุกคน ห่อครั้งละ1ชิ้นนะแต่ว่าทอดครั้งละ 20แล้วก็ลูกค้ามาซื้อนี่ก็ครั้งละ2ชิ้น4ชิ้น6ชิ้นเลยนะครับ
หนูชิมเลยไหม
แต่ว่าเขาก็ใช้เวลาทอดไม่นานนะ
อร่อยบุฟ
สาขานี้เป็นสาขาที่ ขายดีมากๆนะครับแล้วก็ในทั่วจังหวัดอุดรนี่ก็ ใครเจอที่ไหนก็แวะอุดหนุนได้นะครับแบบนี้เลยนะครับทุกคน
ร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ผักสดผักหยิบเองหยิบฟรีตามใจชอบเลยจ้า
ขายมาแล้ว6 ปีนะ
ครับโลโก้นี้เป็นของเจ้านี้เลยครับ
ครับผม
ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆ
ปอเปี๊ยะออนซอนเนาะ
ปอเปี๊ยะออนซอน
นี่ฮะ
ชิ้นละ20 บาททอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ผักสดจ้า
ตัวไส้เขาก็จะมีเป็นมีอะไรบ้างนะครับ
มีฟักทองนะครับมีฟักทองมันม่วงมันเหลือง
ปอเปี๊ยะทอดชิ้นละ 20 บาทบุฟเฟ่ผักสดจ้า
แล้วก็ วุ้นเส้น แล้วก็หัวหอม
อืม
มีไข่แล้วก็เราใส่เนื้อคือไก่ครับเราเน้นที่ไก่
ครับผม
เราจะไม่ใส่ใช้หมู เพราะว่า
จะ เป็นไก่นะ
เป็นไก่ครับ
ชิ้นละ 20บาทบุฟเฟ่ผักสด
พวกอิสลามพวกอะไรก็กินได้
กินได้นะครับ ไทยอิสลามฮาลาลนะครับผมกินได้หมดนะครับผม
ครับกินได้หมดครับ
นี่ฮะ
ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยผักบุฟเฟ่เลยนะคะ ปอเปี๊ยะทอดชิ้นละ20 บาททอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยผักบุฟเฟ่จ้า ปอเปี๊ยะทอดนะจ๊ะชิ้นละ20 บาทบุฟเฟ่ผักสดจ้า
เปียทอดใหม่ๆร้อนๆเลยจ้าแวะดูก่อนจ้าดูได้ถามได้แต่ผักสดหยิบฟรีเลยจ้า เปี๊ยะทอดร้อนๆเลยจ้าชิ้นละ20บุฟเฟ่ผักสดจ้า
ปอเปี๊ยะทอดจ้า ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ผักสดผักหยิบฟรีได้เลยค่ะ
ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆเลยจ้าผักสดหยิบฟรีเลยจ้าบุฟเฟ่ผักสด
ปอเปี๊ยะทอดนะคะชิ้นละ20 บาทบุฟเฟ่ผักสดค่ะ ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยชิ้นละ20 บาทรับกี่ชิ้นครับผม หนูเอากี่อันครับ
นี่ครับวันละ600-700 ชิ้นไม่ธรรมดานะครับ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้นะฮะทุกคน
ผมประมาณ600 ชิ้น
ครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็มาหยิบผักนะมาหยิบถุงก่อนนะครับ
ค่ะ
ปอเปี๊ยะทอดใหม่ๆร้อน
ก็คือผักนี่คือเต็มที่เลยนะครับทุกคนใครอยากได้แบบไหนก็หยิบแบบนั้นนะฮะแม่เขาบอกว่าตัวนี้เป็นลูกโดดลูกโดดนะครับเพราะว่าน้ำจิ้มจะไม่มี พริกแล้วก็เขาจะให้เป็นลูกโดดให้นะครับ
ก็คือเน้นว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะก็คือกับพริกเอาเอง
ครับผม แต่ว่าเราก็จะหยิบพอประมาณเอาที่เรากินพอดีนะครับไม่ได้หยิบไปแบบว่าเอาให้ร้านเขาเจ๊งนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาทุกอย่างเลยนะครับอย่างละไม่เยอะนะ
ปอเปี๊ยะทอดนะจ๊ะทอดใหม่ๆร้อนๆกรอบๆอร่อยอร่อยบุฟเฟ่ผักสดค่ะ ปอเปี๊ยะทอดผักหยิบฟรีได้เลยนะจ๊ะ น้ำจิ้มไม่
นี่ครับ
นี่ก็คือหยิบแข่งกับ
ได้ใส่
แล้วก็
ลูกค้า เอาผักกาดแก้วข้างบน ผักสลัดเดียวกันไหม
อันเดียวกันครับเป็นด้านบนจะเป็นสลัดนะครับแล้วก็จะมีกะหล่ำแล้วก็จะมี
เอาเหรอ โอเคโอเค เดี๋ยวลูกโดด
สะระแหน่แล้วก็จะมีลูกโดดนะครับลูกโดดเราก็เอาไปสัก3 ลูกพอไม่พอ ค่อยมา หยิบใหม่เพราะว่าเราจะไปนั่งอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันอยู่ด้านหลังนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
ถ้วยน้ำจิ้ม
ถ้วยน้ำจิ้มนะ
แม่ใส่ให้แล้ว
โอเค
ไปด้านหลังเลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังครับทุกคน
อันนี้ถั่วป่นเราจะ
แม่นั่งกับผมก็ได้นะ
ยัง
นั่ง
<laughs> ยังไม่ได้
นั่งไม่ได้ นั่งไม่ได้
นั่งแม่บอกนั่งไม่ได้นะคะ
นั่งเข้าคลิปกับผมหน่อย ผมจะได้ไม่เขิน
ไม่ได้ลูกค้ารอคิวเยอะ
บางที
<laughs> ลูกค้ายืนรอเต็มหน้าร้านนะคะ นี่แม่ปรุงให้ด้วย
หนูค่อยเติมเพิ่มนะลูก
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาครับทุกคนปอเปี๊ยะออนซอนนะครับนี่โอ้โห ชิ้นละ20 บาทนะครับผมใหญ่ๆแบบนี้นะ
นั่งชิมกันหลังร้านเลยนะคะ
ครับผมแล้วก็เขาจะมีเป็นน้ำจิ้มให้ด้วยนะฮะเป็นน้ำจิ้มถั่วนะครับน้ำจิ้มไม่มีพริกนะครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับผมนั่งชิวๆนะอยู่หลังร้านนะครับผมปอเปี๊ยะออนซอนนะที่ จังหวัดอุดรนะครับถนนคนเดินอุดรวันศุกร์วันเสาร์นะฮะใครที่มาเที่ยวจังหวัดอุดรก็แวะอุดหนุนได้นะครับชิ้นละ20 บาทนะครับบุฟเฟ่ผักแบบนี้คือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ตะลอนถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับผม